พี่น้องครับเรา กำลัง พูดคุยกัน ในเรื่องที่ใหญ่มาก เป็นเรื่องที่ เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่ท่านนบีถูกส่งมา รอซูลุลลอฮ์ ถูกส่งมาหนึ่งในเป้าหมาย ที่รอซูลได้ถูกส่งมา โดยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ก็คือเพื่อมาดะวะห์มาเรียกร้องผู้คนให้ไปสู่จรรยามารยาทที่ดีท่านทราบไหม นอกจากเรื่องการขจัดชิริก การให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ การมาบอกถึงรูปแบบการอิบาดะห์ที่ต้องปฏิบัติต่ออัลลอฮ์ว่าต้องปฏิบัติอย่างไรแล้ว สิ่งที่เป็นเป้าหมายสำคัญที่นบีได้บอกกับเราว่านี่คือหนึ่งในเป้าหมายของภารกิจของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คือการดะวะห์การเรียกร้องไปสู่การมีจรรยามารยาทที่ดี อินนามาบุอิสตุ ลิอุตัมมิมะมะการิมัลอัคลากหรือในบางสำนวนบอกลิอุตัมมิมะซอลิฮัลอัคลาก แท้จริงฉันถูกส่งมาเนี่ย เพื่ออะไร เพื่อที่จะทำให้ จรรยามารยาทนั้นมัน สมบูรณ์งดงาม มารยาทที่ดีเนี่ยนบีถูกส่งมาเพื่อให้มันเป็นที่ประจักษ์ เพื่อมาเติมเต็มสิ่งเหล่านี้ แปลว่าก่อนที่นบีจะถูกส่งมาสิ่งเหล่านี้มันพร่องอยู่ เพราะถ้าเต็มแล้วคงไม่ต้องส่งนบีมาเพื่อทำให้มันเต็มอุตัมมิมาแปลว่าทำให้มันสมบูรณ์ แปลว่านบีถูกส่งมาเพื่อเป็นต้นแบบของบุคคลที่เปี่ยมล้นไปด้วยจริยธรรมคุณธรรมที่ดีที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม เราในฐานะที่เป็นอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องจรรยามารยาท ที่ภาษาอาหรับเรียกว่าอัคลาก จรรยามารยาท เพราะนี่คือหนึ่งในเป้าหมายที่อัลลอฮ์ส่งนบีมา มาทำให้เป็นที่ประจักษ์ มาทำให้สมบูรณ์ แล้วมีหะดีษมากมายที่บอกถึงสถานะของบุคคลที่มีจรรยามารยาทว่าในวันอาคิเราะห์ ในวันกิยามะห์ คนเหล่านี้จะอยู่ใกล้ชิดกับนบีอย่างไร หนึ่งใน คุณสมบัติของคนที่จะอยู่ใกล้ชิดรอซูลคือคนที่มีจรรยามารยาทที่ดีนะตะกี้อาจารย์ยาฟัดน่าจะได้บอกไปแล้ว สิ่งที่ทำให้ตาชั่ง แห่งความดีในวันกิยามะห์หนักที่สุดสิ่งหนึ่งคือมารยาท แล้ว สิ่งนี้นบีได้บอกถึงภาคผล มันเทียบเท่าอะไรท่านทราบไหมเทียบเท่าอิบาดะห์ที่เป็นโครงสร้างหลักคือการถือศีลอดและการละหมาด สิ่งที่จะมีภาคผลเท่ากับซออิมอัลกออิม คนที่ถือศีลอดและคนที่ยืนละหมาดคืออะไรครับฮุสนิลคุลุกจรรยามารยาท ในสังคมปัจจุบัน สิ่งที่สังคมต้องการ และเราต้องช่วยกันคือการสร้างมารยาทที่ดี ต่อการใช้ชีวิตในสังคม คำว่าการมีมารยาทเนี่ยไม่ใช่ใช้ชีวิตแบบหน่อมแนมนะ แปลว่าเป็นคนที่รู้กาลเทศะ ว่าควรจะพูดอย่างไรกับใครแบบไหน อันนี้เขาเรียกว่าคนมีมารยาท บ้านเราไปมองว่า คนที่กักขระ คนที่หยาบคายคนที่ไม่มีกาลเทศะไม่รู้ว่าควรจะพูดกับใครอย่างไรแบบไหนเป็นคนกล้าเราเข้าใจผิดนะ ไม่มีมนุษย์คนไหนกล้าเกินนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่มีใครมีบุคลิกที่กล้าหาญเกินซอฮาบะห์ริดวานุลลอฮ์อะลัยฮิมัจมาอีนแต่ไปดูสิว่าเขาใช้ชีวิตอย่างไร เขามีจรรยามารยาทอย่างไร บนความแข็งแกร่งของการเป็นนักรบ ในขณะเดียวกันเขามีการอ่อนน้อมและรู้ว่าควรจะพูดจะสื่อสารจะปฏิบัติกับใครอย่างไร ไม่ใช่ว่า เมื่อฉันสามารถฉันก็จะแสดงความสามารถของฉันโดยไม่รู้ว่าความเหมาะสมที่ถูกต้องเป็นอย่างไรอันนี้แปลว่าไม่ได้แปลว่าคนกล้าหาญนะ มันหมายถึงคนที่ไม่รู้กาลเทศะ หมายถึงคนที่ไม่มีมารยาท เพราะรอซูลุลลอฮ์เป็นต้นแบบของเรื่องนี้ ซอฮาบะห์ ร่วมรบกับรอซูลุลลอฮ์เป็นคนที่ยืนหยัดอยู่บนหลักการแต่ในซีกหนึ่งท่านเหล่านี้เปลี่ยนล้มเปลี่ยนล้นไปด้วยนะครับจริยธรรมคุณธรรมที่ดี วันนี้เราต้องมาเรียนกันเรื่องนี้ฮะ เพราะนี่คือซุนนะห์นะ นี่คือซุนนะห์นี่คือเป้าหมายที่อัลลอฮ์ส่งรอซูลมา ดะวะห์ผู้คนไปสู่การมีฮุสนิลคุลุก การมีจรรยามารยาทที่ดี เราต้องมาเรียนรู้กันแล้วว่าแล้วคำว่าจรรยามารยาทที่ดีแปลว่าอะไร ไม่ได้หมายถึง จะต้อง ไม่ไปห้ามใครนะเวลาเขาทำไม่ดี เราถึงจะเป็นคนที่มีมารยาทดีไม่ใช่ เวลาเห็นสิ่งไม่ถูกต้องต้องยุติครับ แต่ต้องรู้ว่าจะยุติมันอย่างไร จะห้ามปรามอย่างไรจะยับยั้งอย่างไรเราจะมีวิธีการใดในการที่จะอิงการมุงกัรในการที่จะห้ามปรามในสิ่งที่เป็นความไม่ดี ในขณะที่เป็นของดีต้องส่งเสริม แล้วเราก็ควรจะต้องรู้ว่าเราจะต้องใช้วิธีการใดรูปแบบใดในการที่จะส่งเสริมสิ่งที่เป็นคุณงามความดี บนฐานของอัลอัมรุบิลมะอารูฟวันนะฮยุอานิลมุงกัร สองปีกนี้จะด้วยจะต้องเปลี่ยนล้มไปด้วยนะครับต้องเปี่ยมล้นไปด้วยสิ่งที่เป็นจรรยามารยาท ไม่ต้องหรอกพี่น้อง สมมุติว่า ยกตัวอย่าง พ่อเรา อาจจะทำผิดบางอย่างในเรื่องศาสนา กับเพื่อนเรา ทำผิดในเรื่องศาสนาเรื่องนั้นเรื่องเดียวกันเลย แน่นอนครับหน้าที่ของเราในฐานะที่เป็นลูกและเป็นเพื่อน ก็ต้องพยายามที่จะ อธิบายชี้แจงและยุติสิ่งที่ไม่ดี แต่ถามว่าเราต้องมีการกระทำกับคนสองคนนี้เหมือนกันไหม กับเพื่อนเนี่ยมันเฮ้ยหายกูมึงได้ไม่เป็นไร แต่กับพ่อทำไม่ได้ เราจะบอกว่าเราจะต้องอิงการมุงกัดพูดกับเพื่อนยังไงก็ต้องพูดกับพ่ออย่างนั้นอันนี้ไม่สบายแล้ว อันนี้มีปัญหาแล้วผมบอกให้ จะต้องรู้ว่าคนที่เราสนทนาด้วย เป้าหมายคือการยับยั้งสิ่งที่ไม่ถูกต้องแต่มารยาทในการที่จะเข้าไปสู่กระบวนการนั้นต้องทำอย่างไรต้องเรียนรู้เรื่องนี้ฮะ ต้องวางตัวเองให้ถูกในสังคมนี้ว่าเพราะแต่ละคนแน่นอนที่สุดสิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้เลยคือ ความสัมพันธ์ของผู้คนในสังคมมันมีสิ่งที่เกี่ยวข้องกันในเรื่องของพี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่เด็กมันมีส่วนที่เกี่ยวข้องกันหมดเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้ แล้วหลักการและสังคมก็ยอมรับว่าเราควรที่จะ วางหรือการปฏิบัติสิ่งเราให้เหมาะสมกับคนคนนั้นว่าควรจะสื่อสารอย่างไร ผมยกตัวอย่างนะพ่อกับเพื่อนเนี่ย พูดแบบเดียวกันไม่ได้อยู่แล้วครับ เตือนแบบเดียวกันไม่ได้แต่เป้าหมายคือเตือนฮะ เป้าหมายคือบอกเป้าหมายคือทำอย่างไรที่จะไม่ให้กระทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องแต่วิธีการต้องแตกต่างกันนี่คือคนที่มีวุฒิภาวะและเป็นคนที่มีจรรยามารยาท ต้องรู้ว่าถ้ากับพ่อเนี่ยจะเตือนท่านยังไงเพราะท่านคือพ่อ เราปฏิเสธไม่ได้พ่อไม่ใช่คนที่เป็นคนให้เราเกิดมาแล้วจบจะปฏิบัติยังไงก็ได้เขากับเพื่อนเหมือนกันไม่ถูก วิธีคิดอย่างนี้ไม่ถูกแล้วโครงสร้างสังคมมันจะพังเลย คนที่เป็นผู้นำที่เป็นอิหมัมเราเป็นมะมูมเป็นผู้ตามจะเตือนอิหมัมเตือนยังไง เดินยืนประกาศหน้าปากซอยไหมว่าอิหมัมคนนี้มันคนไม่ดี หรือเราจะใช้วิธีการที่ศาสนาบอกว่าถ้าจะเตือนคนที่เป็นผู้นำต้องเตือนอย่างไรใช้รูปแบบไหน อันนี้คือหลักการ การวางสิ่งที่เป็นคำสั่งใช้หรือการเตือนวางในสิ่งที่มันเป็นการตักเตือนไว้อย่างถูกที่ถูกทางมันจะส่งผลแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างดีมากเลย ฉะนั้นนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผมยกตัวอย่าง กรณีที่มีอาหรับชนบท เข้ามาเสร็จแล้วมันไม่รู้ว่านี่คือขอบเขตมัสยิดมาแล้วก็มาปัสสาวะ ในพื้นที่มัสยิดสมัยก่อนมัสยิดไม่เหมือนมัสยิดนูรุลญันนะห์นะไม่ได้มีบันไดขึ้นปูหินอ่อนมีอาคารมันคือพื้นที่กันไว้สี่เหลี่ยมผืนทรายอยู่ปกติไอ้นี่ก็คงนึกว่าเอ้ยมันที่ลับตาดีเข้ามาฉี่ดีกว่า ดูรอซูลุลลอฮ์สิ ถามว่าถ้ารอซูลุลลอฮ์เนี่ยไม่เป็นคนที่ เข้าใจในบริบทของสังคมและแก้ปัญหาอย่างถูกต้องนะเผลอๆนบีตะเพิดแล้วบอกซอฮาบะห์เอ้ยจัดการไอ้ขัวนี่สิแทนที่มันจะเปื้อนหน่อยเดียวมันวิ่งทั่วสุเหร่าเลยตอนเนี้ย แทนที่รอยเปื้อนมันจะเปื้อนหน่อยเดียวแต่นี่มันหมดเลยเข้าใจก็ไม่เข้าใจรู้ก็ไม่รู้ว่าตกลงมันมาตะเพิดฉันเพื่ออะไรเนี่ยทำทำไมเนี่ยนบีบอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้มันเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยมาอธิบายให้ฟังว่าเป็นยังไง บอกให้รู้ว่าเพราะคนบางคนสถานะความรู้ภูมิหลังความเข้าใจแตกต่างกัน กระบวนการศาสนาที่จะเอาไปใช้ต้องใช้เครื่องมือของมารยาทครับ การที่จะเอาสิ่งที่ถูกต้องไปบอกกับใครก็ตามผมบอกได้เลยการมีมารยาทไม่ใช่ความอ่อนแอฮะ แต่การมีมารยาทคือความแข็งแกร่งที่เราสามารถระงับความรู้สึกของเราในการที่จะไม่เอาสิ่งที่ถูกต้องไปสื่อสารผ่านความรู้สึกและการตอบสนองตัวตนแต่เราจะสื่อสารผ่านหลักการและด้วยความอดกลั้น ถ้าเราทำอย่างนี้ได้ผมเชื่อว่ามาชาอัลลอฮ์เพราะแต่ละคนจะอยู่ในสถานะที่ไม่เท่ากันเราต้องยอมรับพี่กับน้องจะบอกให้เท่ากันไม่ได้พ่อแม่ลูกจะบอกให้เท่ากันไม่ได้ผู้นำกับผู้ตามบอกให้เท่ากันไม่ได้แต่บนความไม่เท่ากันเหล่านี้ไม่ได้แปลว่าต้องมีชนชั้น ความไม่เท่ากันเหล่านี้มันมีกรอบที่ทุกคนต้องรับผิดชอบตัวเองและศาสนาก็บอกให้เรารู้ว่าเราควรจะสื่อสารกับบุคคลเหล่านี้อย่างไรเพื่อที่จะให้สิ่งที่เป็นความถูกต้องไปถึงเขาและเล็งผลดีคือมันสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นรูปธรรมจะทำอย่างไร ตรงนี้ผมอยากที่จะให้เราได้มาศึกษากันเมื่อนบีเนี่ยบอกว่าฉันถูกส่งมาเพื่อเติมเต็มจรรยามารยาทแปลว่าก่อนจากนี้มันขาด ต้องไปศึกษาว่าแล้วรอซูลุลลอฮ์มีมารยาทอย่างไร รอซูลุลลอฮ์ใช้ชีวิตในฐานะแม่ทัพอย่างไร ในฐานะสามีอย่างไร ในฐานะผู้นำอย่างไรในฐานะผู้นำศาสนาทำอย่างไรนบีใช้ชีวิตกับบุคคลรอบข้างของท่านแม้กระทั่งกับบุคคลต่างศาสนิกท่านนบีบุคลิกภาพและปฏิบัติต่อเขาเหล่านั้นอย่างไร ถ้าเราเรียนรู้สิ่งนี้พี่น้องครับ การกระทำที่มีจรรยามารยาทที่ดี มันเป็นการฟื้นฟูสุนนะห์ของรอซูลุลลอฮ์ มันเป็นการดะวะห์อิสลามียะห์เป็นการเผยแผ่สิ่งที่เป็นอิสลามซึ่งเรามีของดีอยู่แล้ว เรามีสิ่งที่ดีอยู่แล้ว ขอให้เรานำเอาสิ่งเหล่านี้มาเปิดเผยให้เป็นรูปธรรม ให้เอาจรรยามารยาทมาเป็นคุณสมบัติของคนที่เป็นผู้ศรัทธา อีกนิดเดียวก่อนจะให้อาจารย์อับดุลลอฮ์ผมเชื่ออาจารย์อับดุลลอฮ์เนี่ยน่าจะมีของเยอะมาบอกกับท่านเนี่ยนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ผูก ความสมบูรณ์ของอีมานไว้ด้วยความสมบูรณ์ของจรรยามารยาท ผูกสองสิ่งนี้ไว้ด้วยกันนะนบีบอกว่าอักมาลุลมุมินีนะอีมานันอัฮซานุฮุม คูลุกอ นบีบอกว่ามุมินที่จะมีอีมานที่สมบูรณ์อักมาลุลมุมินีนะอีมานัน มุมินที่จะมีอีมานที่สมบูรณ์ คือมุมินที่มีจรรยามารยาทที่สวยสดงดงาม เอา มารยาทที่ดีที่สุดมาผูกกับสิ่งที่เป็นอีหม่านที่เขามีต่ออัลลอฮ์แปลว่าอีหม่านกับจรรยามารยาทแยกออกจากกันไม่ได้นะ เราบอกฉันเป็นคนที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์แต่ไปดูในซีกของวิถีชีวิตการปฏิบัติคำพูดการแสดงออกโอ้โห หาไม่ได้เลยว่ามีจรรยามารยาทอย่างไร ผมเรียนกับท่านแล้วว่าการมีมารยาทไม่ใช่ความอ่อนแอ การมีมารยาทคือการที่เราสามารถวางสิ่งที่เป็นความถูกต้องไว้อย่างถูกที่ถูกทางและปฏิบัติกับบุคคลอย่างถูกอะไรครับถูกประเภทถูกกลุ่มและถูกสถานะของเขานี่คือนี่คือการมีจรรยามารยาทเมื่อนบีผูกสองสิ่งนี้ไว้ด้วยกันตัวสะท้อนอีหม่าน มันคือบุคลิกภาพ เพราะมารยาทมันคือบุคลิกภาพคำพูดของเขาการแสดงออกของเขาแม้กระทั่งวิธีคิดที่ส่งผลมายังภาคปฏิบัติของเขามันสะท้อนตัวตนว่าเขาเป็นใคร งั้นอีมานกับการมีมารยาทแยกออกจากกันไม่ได้ใครก็ตามที่แยกสองสิ่งนี้ออกจากกันแปลว่าเขายังไม่เข้าใจซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะนบีทำให้เราเห็นชัดเจนนะ ว่านบีถูกส่งมาเพื่อการนี้ แล้วนบีก็บอกว่าคนที่จะมีอีหม่านที่สมบูรณ์ต้องไปดูบุคลิกภาพของเขาว่าเขามีจรรยามารยาทแค่ไหนอย่างไรมันเป็นตัวสะท้อนอีหม่านครับ ฉะนั้นพี่น้องผู้มีเกียรติครับ เราเรียนกันเรื่องนี้เนี่ยผมอยากจะให้ ฟื้นสิ่งที่เป็นคุณธรรมจริยธรรม ในสิ่งที่เป็นหลักการของศาสนาแล้วถ้าสังคมเราได้เรียนรู้จริยธรรมอิสลามผ่านซุนนะห์ของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผมบอกได้เลยว่าสังคมเราจะเป็นสังคมที่มีความสุขมีความผาสุกและปัญหาที่ใหญ่ก็จะได้รับการแก้ไขปัญหาเล็กก็จะถูกขจัดไปได้แต่ถ้าเราไม่เข้าใจสิ่งนี้เจตนาดีอย่างเดียวแต่เราทำไม่ถูกวิธีการไม่ถูกกาลเทศะสิ่งที่ดีมันจะเสียได้ สิ่งที่เป็นของดีเนี่ยแหละเวลาวางผิดที่ผิดทางมันกลายเป็นของเสียไปเลย มันกลายเป็นของเสียไปเลยฉะนั้นอยากจะให้กลับมาดูตรงนี้เมื่อมีของดีอยู่แล้วต้องใช้ให้ถูกใช้ให้เป็นและจัดการกับสิ่งนี้ได้อย่างถูกต้องอย่างเหมาะสมตามสิ่งที่หลักการได้วางเอาไว้อินชาอัลลอฮ์ผมเชื่อว่านี่คือหนึ่งในกระบวนการแห่งการดะวะห์อิสลามียะห์การเผยแผ่และการนำเอาอิสลามมาสู่การปรับปรุงแก้ไขสังคมของฝากเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์